ปีกหงส์ ตอนที่ 5 การอยู่กันตามลำพังคราวนี้ เท่ากับเปิดช่องให้ทินภัทรที่เส้นริษยาแตกซ่านด่าว่ารินินแรงๆจนเธอทนไม่ไหวตบหน้าเขาฉาดใหญ่เขายังปรามาสอีกว่าต่อให้เธอมายืนเปลือยกายตรงหน้าเขาก็ไม่มีวันชายตาแลคำพูดแทงใจดำของเขาทำให้เธอโกรธเงื้อมือจะตบซ้ำทินภัทรรวบตัวเธอไว้ด่าว่าเธออีกครั้งเกิดมาเพื่อไขว่คว้าหาผู้ชายวงเล็บต้องมีเงินพันล้านขึ้นไปโดยใช้รูปร่างหน้าตามารยาล่อลวงลินินสั่งให้เขาหยุดพรานด่าว่าคนอื่นได้แล้วเอาสมองไปตามหาคู่หมั้นที่หายไปดีกว่าไหมจะมาร้ารานเธอทำไมทินภัทรจับแขนเธอสองข้างเขย่าอย่างแรงจนหัวสั่นหัวคลอนก่อนเรื่องจะบานปลายใหญ่โตเสียงรถของพงษ์แล่นมาใกล้ทินภัทรรีบปล่อยลินินแล้วเมินหน้าไปทางอื่นคนขับรถกับพงษ์เดินเข้ามาเธอยื่นกุญแจรถของเธอให้คนขับรถของพงษ์ขับกลับพงษ์ขอโทษเธอด้วยที่ช้า พอดีมีรถจอดขวางแล้วขอบใจทินภัทรมากครับดูแลตนเองนะครับพี่พงษ์ทินภัทรพูดเหมือนเตือนพงษ์ให้ระวังอาถรรพ์ของลินินทำให้เธอแค้นใจหาทางตอแยเขาต่อแกล้งทำของตก ตอนก้มเก็บเธอวางมือถือตนเองไว้ที่พื้นแล้วขึ้นรถไปกับพงษ์ส่วนคนขับรถเดินไปที่รถของรินินทินภัทรพยายามสลัดภาพรินินออกจากหัวยังไม่ทันขยับไปไหนมีเสียงมือถือดังขึ้นซะก่อนเขาคิดว่าปรางทิพย์โทรมาหยิบมือถือตัวเองขึ้นมาดูไม่ใช่เสียงเรียกมาจากเครื่องนี้เขามองไปที่พื้นเห็นมือถือของรินินวางอยู่เดินมาหยิบดูมีชื่อเสี่ยบรรทูลโชว์อยู่หน้าจอ มองลังเลก่อนจะกดรับสายอยากรู้ว่าเสี่ยโทรมาทำไมฮัลโหลลินินผมคิดถึงเหลือเกิน วันนี้ไม่กินข้าวด้วยเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจองตัวนะครับตอบผิดแล้วทินภัทรเสียงห้วนใส่ก่อนตัดสายทิ้งเสี่ยบรรทูลพยายามโทรกลับแต่เครื่องปิดไปแล้วทินภัทรยังคงควานหาตัวปรางทิพย์ไปทั่วเมืองเชียงใหม่แต่ไม่มีวี่แววลองกลับไปที่บ้านมยุรีเห็นไฟปิดมืดเดินไปดูมิเตอร์ทั้งน้ำและไฟฟ้าถูกตัดทั้งหมดมั่นใจว่ามยุรีคงเสียพนันในบ่อนจนหมดเนื้อหมดตัวถึงขนาดถูกตัดน้ำตัดไฟครุ่นคิดหนักว่ามีบ่อนที่ไหนที่มยุรีจะไปบ้างคนที่ทินภัทรตามหาถูกแม็กย่ำยีทั้งร่างกายและจิตใจไม่มีชิ้นดีเธอพยายามข่มความเจ็บปวดขอร้องแม็กยอมให้เธอติดต่อพี่ทินกับคุณป้าระม่อมป่านนี้ทั้งคู่คงเป็นห่วงเธอแย่แล้วเขาครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนหยิบมือถือของเธอที่ซ่อนไว้ยื่นให้ติดต่อไปหามันบอกมันว่าไม่ต้องห่วงเธอสบายดีแค่นั้นระหว่างที่ทินภัทรเดินมาขึ้นรถที่จอดไว้หน้าบ้านมยุรีปรางทิพย์โทรหาเขาดีใจมากถามว่าอยู่ไหนเขาเป็นห่วงจะแย่ไปไหนทำไมไม่บอกปรางทิพย์พูดแค่ ที่แม็กสั่งแต่น้ำเสียงของเธอฟังไม่ดีเลยจนเขาเอะใจปรางพูดอะไรผิดปกติบอกมาว่าเกิดอะไรขึ้นบอกมาว่าปรางอยู่ไหนเสียงสะอื้นของปรางทิพย์ยิ่งทำให้ธินภัทรมั่นใจว่าต้องเกิดเรื่องไม่ดีพยายามซักว่าเธออยู่ไหนเธอยังไม่ทันตอบคำถามแม็กกระชากมือถือมาปิดเครื่องเธอฮึดสู้วิ่งหนีไปที่ประตูห้องจะไปหาพี่ทินแม็กตามมาจิกผมจนหงายหลังแล้วตบซ้ำขู่ว่าห้ามกำแหงกลับไปหามันอีกเธอได้แต่ร้องไห้น้ำตาแทบเป็นสายเลือดธินภัทรสงสัยว่าแม็กอาจรู้เรื่องปรางทิพย์หายตัวไปจึงตามมาที่โรงแรมของพงษ์เพื่อขอคุยธุระสำคัญกับรินินพงษ์เห็นว่าเธออยากกลับบ้านพอดีอีกทั้งเสียบรรทูลมาคอยวอแวก็เลยฝากธินภัทรไปส่งเธอที่บ้านด้วย รินินดีใจที่จะได้ไปกับเขาแทบเก็บอาการไม่อยู่ขณะที่เสียบรรทูลเซ็งมากที่ธินภัทรมาตัดหน้าคว้าเธอไประหว่างนั่งมาในรถรินินถามธินภัทรธุระที่ว่าใช่เรื่องซองสีน้ำตาลนั้นหรือเปล่าเขาส่ายหน้าไม่ได้มาเพราะเรื่องนั้นเขาแค่ต้องการเบอร์โทรของแม็กเธอให้ไม่ได้เพราะมือถือหายเบอร์ของแม็กอยู่ในนั้นเขาหยิบมือถือของเธอคืนให้เนื่องจากกำลังขับรถเขาจึงวานเธอช่วยเมมเบอร์ของแม็กให้ด้วยแล้วส่งมือถือตัวเองให้ไม่นานนักธินภัทรขับรถมาจอดส่งรินินหน้าบ้านเธอขอบคุณเขามากที่มาส่ง แล้วบอกว่าแม็กลากิจไม่ได้มาทำงานจะให้เธอบอกแม็กโทรหาเขาไหมธินภัทรได้ยินชื่อแม็กก็ของขึ้นตวาดแวดเรื่องส่วนตัวของผมไม่ต้องมาอยากรู้ไปสนใจเรื่องหาผู้ชายมารุมล้อมให้มากๆดีกว่า เลวมารยาททรามด่าเสร็จลินินลงจากรถปิดประตูป้างจ้ำพรวดๆเข้าบ้านไม่สนใจธินภัทรที่ขับรถกระชากออกไปแม้นซึ่งรอท่าอยู่ปรีมาถามลินินว่านั่นใช่รถคุณทินไหมเธอขอร้องอย่าสอดรู้สอดเห็นจังหวะนั้นมีเสียงมือถือลับที่ลินินให้แม้นโทรไปหลอกธินภัทรไปที่ร้านอาหารดังขึ้นลินินสั่งให้แม้นรับสายและให้เปิดสปีกโฟนด้วย แม้นเรียรอไม่อยากโกหกเขาอีกลินินกลัวสายหลุดรีบกดรับแล้วยื่นมันไปตรงหน้าแมนเธอเป็นใครเอาคู่มั่นฉันไปไว้ที่ไหนธินภัทรเกรี้ยวกราดลินินกระซิบบอกบทให้แมนพูดตามว่าเรื่องทั้งหมดเป็นการเข้าใจผิดคิดว่าเขาถามถึงเพื่อนของเธอก็เลยบอกให้ไปที่ร้านอาหารนั้นต้องขอโทษเขาด้วยธินภัทรไม่เชื่อขู่ว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นกับคู่มั่นของเขารับรองว่าเธอตายแน่ฐานสมรู้ร่วมคิดลินินเห็นสีหน้าแม้นไม่สู้ดีนักรีบกดวางสายและปรึกษากับเธอว่าคู่มั่นของเขาหายไปเราจะช่วยเขาอย่างไรดีแม้นคิดอะไรไม่ออกเพราะกลัวธินภัทรจะฆ่าลินินรำคาญก็เลยโบกมือไล่ให้ไปนอนแล้วพึมพำกับตนเองแล้วทำไมเขาถึงอยากได้เบอร์แม็ก หลังวางสายจากแม้นธินภัทรโทรสอบถามแม็กเรื่องมยุรี แม็กแทบช็อกแต่แกล้งโวยวายกลบเกลื่อนจะไปรู้ได้อย่างไรว่าเธออยู่ไหนถ้าเขาอยากเจอให้ไปสืบหาเอาเองแล้วรีบวางสายก่อนเขาจะจับพิรุธได้ไม่นานนักธินภัทรกลับถึงบ้านตนเองมืดแปดด้านไม่รู้จะทำอย่างไรต่อไปดีพยายามโทรหามยุรีก็ติดต่อไม่ได้เห็นขวัญออกมาจากห้องนอนแม่ถามว่ารู้จักบ่อนที่ไหนบ้างเธอว่าถ้าเป็นเรื่องบ่อนต้องยกให้แม้นซึ่งตอนนี้เป็นคนของรินินเขาขอให้เธอช่วยโทรถามแม้นให้แต่ห้ามเอ่ยชื่อเขาให้เป็นการอยากรู้ของเธอเองเมื่อได้ที่อยู่บ่อนพนันจากแม้นธินภัทรตามสืบจนรู้ว่ามยุรีอยู่ในบ่อนกลางสวนจึงแจ้งตำรวจไปจับแม็กเห็นข่าวตำรวจบุกทลายบ่อนพนัน มีภาพมยุรีถูกต้อนขึ้นรถตำรวจ ถึงกับระเบิดเสียงหัวเราะก่อนหันไปบอกปรางทิพย์ว่าแม่ของเธอโดนจับอีกแล้วเธออ้อนวอนขอร้องเขาให้ช่วยท่านด้วย ขณะมยุรีนั่งน้ำตาคลออยู่บนโรงพักเห็นแม็กกับธินภัทรเดินขึ้นมาจากบันไดคนละทางก็กลัวความแตกบอกร้อยเวรว่าไม่ต้องการประกันตัวและวิ่งหนีเข้าข้างในแม็กเห็นเธออยากนอนคุกก็เลยขอตัวกลับแต่ไม่วายยิ้มเย้ยให้ธินภัทรซึ่งไม่ได้สนใจอะไรยืนยันกับร้อยเวรจะขอประกันตัวมยุรีร้อยเวรแจ้งว่าผู้ต้องหาไม่ต้องการให้ประกันตัว ธินภัทรก็เลยขอพบกับเธอหน่อยร้อยเวรไม่ขัดข้องพาเข้าไปพบเธอ ธินภัทรคาดคั้นจนในที่สุดมยุรียอมเปิดปากว่าขายปรางทิพย์ให้แม็กเพื่อใช้หนี้พนันอ้างว่ากำลังจะโดนยึดบ้านแถมแม็กยังขู่จะเอาเธอเข้าคุกที่เธอไม่บอกเขาเพราะแม็กบอกว่าเขาเองก็ร้อนเงินถึงกับต้องตัดที่ดินขายให้พ่อเลี้ยงอำนาจเขาโกรธมากที่แม็กกุเรื่องขึ้นมาพรุนพลันจะไปเอาเรื่องเหมือนแม็กจะรู้ตัวว่าถูกหมายหัวทันทีที่กลับถึงบ้านสั่งให้ปรางทิพย์เก็บเสื้อผ้าทั้งของเธอและของเขาก่อนจะพาเธอหนีคลาดกับธินภัทรที่ตามมาเอาเรื่องไปอย่างเฉียดฉิวรินินรู้สึกผิดที่ไปหลอกธินภัทรให้ไขว้เขวเรื่องคู่หมั้นคิดจะแก้ตัวโดยช่วยเขาตามหาปรางทิพย์แบบลับๆสั่งให้แม้นโทรหาแม็กให้ทีแม้นยังไม่กดเบอร์แม็กโทรมาหารินินเสียก่อนหลังจากถูกบอสสาวเล่นงานที่หายตัวไปทำไมไม่ไปงานศพแม็กโกหกเธอว่าแม่ของเขาเสียชีวิตขอจัดงานศพให้แม่ก่อนและจะกลับไปทำงานเธอหลงเชื่อเชิญเขาทำธุระตามสบายไม่ต้องห่วงทางนี้จับพลัดจับผลูไม่รู้ท่าไหนทำให้มือถือลับของรินินกับมือถือของธินภัทรต่างมีไลน์ของกันและกันรินินตั้งชื่อไลน์ของเขาว่าทีและตั้งชื่อไลน์ของตนเองว่าเอ็ม ตั้งค่าเสร็จส่งไลน์ไปหาเป็นภาษาอังกฤษว่าขอให้โชคดีอยู่กับคุณเขาเห็นไลน์นี้มาจากเบอร์ที่โทรหลอกให้ไปรอปรางทิพย์เกอร์ก็ไม่พอใจโทรกลับไปหาทีแรกรินินไม่กล้ารับสายเพราะแม้นไม่อยู่ด้วยแต่พอเขาโทรมาอีกครั้งเธอตัดสินใจรับสายแต่ไม่พูดอะไรธินภัทรเล่นงานไม่ยั้งหาว่าเธอคบคิดกับคนชั่วล่อลวงคู่หมั้นของเขาจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดแล้ววางสายใส่รินินส่งไลน์ไปบอกเขาว่าเธอไม่รู้เรื่องอะไรด้วยบอกได้ไหมว่าคนชั่วที่ว่าเป็นใครเผื่อจะได้ช่วยตามหาคู่หมั้นให้โกหกเลวมากปริมปล้อนตลบตะแลงไปลงนรกเลยไป ทินภัทรไลน์มาด่ายับลินินถึงกับหน้าจ๋อย เนื่องจากเทวีเป็นผู้กว้างขวางคนหนึ่งของเชียงใหม่ลินินจึงแวะไปถามเรื่องมยุรีได้ความว่าเธอติดพนันและรู้จักสนิทสนมกับแม็กจอมกระร่อนซึ่งเป็นเพื่อนนักเรียนกับทินภัทรแต่ดูเหมือนเขาจะอิจฉาทินภัทรที่หล่อกว่ารวยกว่าจังหวะนั้นศิโรจน์โผล่เข้ามาแสดงออกนอกหน้าว่าปลื้มลินินมากเธอแค่แหย่เขาเล่นสนุกๆไม่ให้เหงาปากครั้นเห็นเขารุกหนักขึ้นเธอรีบขอตัวกลับศิโรจน์จัดแจงจะตามไปส่งเทวีต้องเบรกเขาไว้ งานเผาศพพ่อเลี้ยงอำนาจจัดขึ้นในเย็นวันนี้ทุกคนพากันมาพร้อมหน้าทั้งพงษ์ ธินภัทรเสียบรรทูลธเนศสุมาลีและธัญญาเสียบรรทูลไม่เห็นแม้แต่เงาของแม็กก็ถามหาลินินเล่าว่าเขาไปลำปางเพื่อจัดงานศพให้แม่เสียงงเพราะเท่าที่จำได้ปีที่แล้วพ่อเลี้ยงเคยบอกตนว่าจะไปเป็นประธานงานศพแม่ของแม็กเพื่อความแน่ใจ ลินินถามแม้นว่าแม่ของแม็กตายไปปีกว่าจริงไหมเธอช่วยยืนยันว่าเป็นเรื่องจริงเธอเองก็ไปร่วมงานนี้ลินินเจ็บใจที่โดนหลอกขอให้เธอหาที่อยู่แม็กที่ลำปางให้แม้ไม่เคยไปบ้านเขาแต่รู้ว่าอยู่ตรงไหน พงพาลินินไปหาอะไรกินที่โรงแรมของเขาหลังงานศพเสร็จเสี่ยบรรทูลมาลาเธอกลับกรุงเทพและชวนเธอไปเป็นนางแบบถ่ายโฆษณาสินค้าตัวใหม่ให้เธอขอผ่านไม่คิดจะถ่ายโฆษณาอีกแล้ว เสี่ยขอร้องอย่าเพิ่งปฏิเสธนี่เป็นโฆษณาที่ดีมากเธอไม่สนใจอยู่ดีอวยพรให้เขาเดินทางปลอดภัยแล้วยื่นมือไปให้จับเขากลับดึงเธอมากอดเธอตกใจแต่ไม่ได้ว่าอะไรครั้นเห็นธินภัทรที่เดินอยู่ห่างๆมองมาอย่างเย้ยหยันเธอรีบดันตัวเสี่ยออกก่อนหันไปทางพงขอตัวไปโทรศัพท์ที่ล็อบบี้สักครู่แล้วเดินออกไปเลยครู่ต่อมาเธอเดินไปยังมุมที่ธินภัทรนั่งหลบๆพยายามเฉียดให้ใกล้ที่สุดเพื่อเขาจะได้เห็นเขาเองก็อยากให้เธอเห็นเช่นกันแกล้งปัดแก้วน้ำตกเสียงดังเพร่งเธอชะงักหันมองเขาเขาจ้องอยู่ต่างฝ่ายต่างสบตากันนิ่งงันก่อนเธอจะเดินยิ้มออกไปแค่ได้เห็นหน้าเขาไม่ต้องพูดอะไรลินินก็สุขใจพอแล้ว จากนั้นเธอเดินหลบมุมมาโทรถามแม้นเรื่องบ้านของ แม่แบ็คที่ลำปางครั้นได้ที่อยู่จากแม้นเธอใช้มือถือลับส่งไลน์ไปให้ธินภัทรแล้วรอคำตอบเขากลับไลน์มาด่าที่เธอเล่นสนุกบนความเดือดร้อนของคนอื่นแม้จะเศร้าที่ถูกด่าแต่เธออยากได้ใกล้ชิดเขาแกล้งก้มหน้าอ่านไลน์เดินผ่านไปตรงที่เขานั่งอีกครั้ง มัวแต่ก้มมองมือถือไม่ทันเห็นเจ้าแสงแก้วชนกันอย่างจังมือถือกระเด็นสองสาวต่างขอโทษอีกฝ่ายธินภัทรรีบออกจากมุมมาหาเจ้าแสงแก้วยิ้มหวานให้แต่พอมองมาทางลินินทำเหมือนเห็นอากาศธาตุเขาชี้ว่ามือถือของเธอตกลินินก้มเก็บอยากจะไปให้พ้นๆไม่ต้องเห็นภาพบาดตาเจ้าแสงแก้วแตะข้อศอกเขาอย่างปลอบโยนพร้อมกับถามว่าเขาโอเคหรือยัง ขอบใจมากครับเจ้า เสียงอ่อนหวานของเขาทำให้ลินินทนไม่ไหวเดินหนี นึกเสียดายที่ไม่ได้ตอแยเขา ในเวลาต่อมาลินินกลับถึงบ้านอย่างหม่นหมอง แม้นเอาน้ำดื่มมาให้พอดี เธอถามว่าที่นี่มีเจ้าสาวๆสวยๆกี่คน ได้ความว่ามีหลายคน แต่ที่งามสุดก็ต้องเป็นเจ้าแสงแก้ว เธอสั่งแม้นไปจัดข้าวของเตรียมไปลำปาง เจ้าแสงแก้วกับธินภัทรพากันมาเยี่ยมมายุรีที่โรงพัก เขาขู่มายุรีถ้าไม่เลิกเล่นการพนันจะปล่อยให้ติดคุก ส่วนเรื่องปรางทิพย์หากเธอไม่ยอมบอกอะไร เขาจะหาทางจัดการเอง มายุรีเอาแต่ส่ายหน้าร้องไห้ แม้นขับรถพารินินมาจนใกล้ถึงบ้านแม็กที่ลำปาง รินินโทรหาแม็กลุ้นให้รับสายแต่เขาหลับลึกไม่ได้ยินเสียง ปรางทิพย์ที่ยังข่มตาหลับไม่ลงรีบวิ่งไปปิด เสียงมือถือ เห็นเป็นเบอร์ของรินินแต่ไม่กล้ารับ กลัวแม็กได้ยิน เธอคว้ามือถือวิ่งเข้าห้องน้ำแล้วไลน์ไปขอให้ลินินช่วย ลินินขอให้เธอบอกที่อยู่มา จากนั้นให้ลบไลน์ให้หมด แล้วให้รีบลงมารอหน้าบ้านให้เร็วที่สุด เมื่อได้ที่อยู่แม็กจากปรางทิพย์ ลินินไลน์ต่อไปให้ธินภัทรที่อีกทอด โดยไม่รู้เลยว่าตอนนี้เขาอยู่ลำปางใกล้จะถึงบ้านแม็ก อีกฟากของถนนลินินสั่งให้แม้นจอดรถห่างบ้านเป้าหมายเพียงเล็กน้อยคอยดูว่าปรางทิพย์จะลงตอนไหนจะได้ให้แม้นลงไปช่วย ได้ตัวเธอแล้วให้รีบพามาที่รถ แผนพาปรางทิพย์หนีพังไม่เป็นท่าเพราะแม็กดันตื่นเสียก่อน ไม่เห็นปรางทิพย์อยู่ในบ้านก็รู้ทันทีเธอหนี รีบตามมาทันกันที่ประตูรั้ว เธอเห็นกำลังปีนหนี สั่งให้ลงมา แม้นที่กำลังรอรับเธออยู่อีกด้านของรั้วรีบหลบได้ทันก่อนเขาจะเห็น จังหวะนั้นธินภัทรขับรถมาจอดหน้าบ้าน รีบปีนรั้วเข้าไปทวงคู่หมั้นตัวเองคืน แม็กไม่ยอมให้เมียของตนไปไหนทั้งนั้น สองหนุ่มเปิดศึกกำปั้นกันนัวเนีย ธินภัทรสั่งให้ปรางทิพย์ปีนรั้วหนีไปขึ้นรถของเขา ลินินที่แอบมองอยู่เห็นธินภัทรมาช่วย ปรางทิพย์รีบกดแตรเรียกแม้นกลับ หมดหน้าที่ของเราแล้ว แม้นเห็นใครอีกคนลงจากรถสะกิดให้ลินินดู ปรากฏว่าเป็นเจ้าแสงแก้ว แม้นก็เลยหยุดดูไม่ออกรถ เจ้าแสงแก้วเดินไปเกาะรั้วเรียกให้ปรางทิพย์ปีนข้ามมา เธอกัดฟันปีนข้ามไปอีกฝั่งจนได้ แม็กชักปืนที่เหน็บเอวออกมาขู่ถ้าปรางทิพย์ไม่กลับเข้ามาจะยิงธินภัทรแล้วเดินไขกุญแจรั้วให้ ปรางทิพย์ไม่กล้าหือยอมทำตามแต่โดยดี เจ้าแสงแก้วเห็นว่าทำอะไรไม่ได้ต้องดึงตัวธินภัทรกลับ ดึกแล้วรินินหลับไม่ลงสงสารธินภัทรจับใจ จินตนาการว่าตนเองได้อยู่ปลอบใจเขาพร้อมกับสารภาพว่ารักเขามาก แม้เขาจะไม่รักเธอก็ตาม มีเสียงเตือนว่ามีไลน์เข้าปลุกเธอให้ตื่นจากภวังค์ธินภัทรไลน์มาขอบคุณที่บอกที่อยู่แม็กและขอโทษเธอที่เข้าใจผิด ไม่ว่าเธอจะเป็นใคร ถือเป็นโชคดีที่เธอโทรผิดมาหาเขาลินินยิ้มดีใจ กอดมือถือแนบอกเหมือนได้กอดเขาตัวเป็นๆลินินเกลียดสิ่งที่แม็กทำจึงเรียกตัวมาพบที่บ้านแต่เช้า เล่นงานเขาที่ลางานไปฉุดคู่หมั้นคนอื่น เขายืนยันไม่ได้ฉุดแต่ซื้อเธอมาจากแม่ของเธอลินินเตือนเขาไม่ว่าจะได้ปรางทิพย์มาด้วยวิธีใด แต่เธอคือเมีย ควรปฏิบัติกับเธอดีๆหน่อย และถ้าจะทำงานต่อพรุ่งนี้ต้องมาทำงาน แต่ถ้าไม่มาเธอจะจัดการเขาตามระเบียบบริษัท เจ้าแสงแก้วกับธินภัทรแวะมาเยี่ยมมยุรีที่มานุ่งขาวห่มขาวปฏิบัติธรรมอยู่ที่วัด จากนั้นทั้งคู่ชวนกันไปทำบุญไหว้พระกันต่อ ลินินชวนแม้นมาทำบุญที่นี่เช่นกัน และได้ทำบุญพร้อมกับเจ้าแสงแก้วและธินภัทร แม้การทำบุญครั้งนี้จะไม่ได้ทำกับเขาตามลำพังแต่เธอก็สุขใจจนล้น ระหว่างกลับไปที่รถธินภัทรบอกกับเจ้าแสงแก้วว่าจะไปอยู่เมืองนอกสักพักเพราะทนเจอหน้าแม็กไม่ไหว แต่จะให้อรนุชกลับมาอยู่เป็นเพื่อนแม่ก่อนเขาจึงจะไปเจ้าแสงแก้วจะขอตามไปเที่ยวด้วยเขายินดีไม่ขัดข้องพงโทรชวนรินินให้มากินข้าวที่โรงแรมด้วยกันเธอกำลังหงุดหงิดที่เห็นธินภัทรกับเจ้าแสงแก้วสนิทสนมกันจึงรับคำชวนเพราะอยากจะประชดครั้นมาถึงโรงแรมจึงได้รู้ว่าเขาไม่ได้นัดแค่เธอแต่นัดธินภัทรและเจ้าแสงแก้วด้วยระหว่างกินอาหารธินภัทรเล่าว่าเขาจะกลับไปดูวิทยานิพนธ์หลังจากน้องสาวกลับมาอยู่กับแม่และเจ้าแสงแก้วสนใจจะไปเที่ยวที่นั่นกับเขาด้วยลินินชวนพงไปเที่ยวที่นั่นเช่นกันหวังประชดเขาแม่เลี้ยงระม่อมกลัวปรางทิพย์จะลำบากจึงให้คนขับรถเอารถที่ท่านซื้อให้เธอไปให้ถึงบ้านแม็กที่ลำปางทีแรกเธอจะคืนรถแต่แม็กไม่ยอมให้คืนจะเอารถคันนี้ไว้ใช้ทำงานอรนุชเรียนจบรีบกลับเชียงใหม่พอรู้เรื่องปรางทิพย์จากพี่ชายก็เสียใจมากยิ่งรู้ว่าไม่มีใครได้เจอเธออีกครั้งตั้งแต่วันที่ธินภัทรจะพาหนีแต่ไม่สำเร็จแม้แต่แม่ของเธอก็ไม่ได้เจอก็ยิ่งเป็นห่วงเขาฝากน้องดูแลแม่แทนเขาด้วยจัดการเรื่องทางนี้เสร็จเมื่อไหร่เขาจะไปอยู่เมืองนอกสักพักโดยมีเจ้าแสงแก้วไปด้วยเหรอคะเจ้าน่ารักมากถ้าพี่ทินกับเจ้า พี่กับเจ้าเราเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันตอนนี้พี่ไม่ขอคิดเรื่องแบบนี้พี่ขยาดพี่ขอตัวนะมีนัดธินภัทรไม่ได้นัดลินินมาเจอที่สวนสาธารณะ แค่คืนซองสีน้ำตาลซึ่งใส่เช็คของพ่อเลี้ยงให้แต่เขามาทำหน้าที่พ่อสื่อให้พงอีกด้วยเธองงว่าเรื่องอะไรเขายิ่งหมั่นไส้ที่เธอทำเหมือนไม่รู้ว่าพงต้องการอะไรทั้งที่เธอต้องการเงินอีกพันล้านบาทจากพงเธอตัดพ้อที่เขาคิดว่าเธอเป็นอะไรเขาตอบโดยไม่คิดว่าเธอคือผู้หญิงหิวเงินเธอน้อยใจสุดทนหันหลังเดินหนีเขาตามมาคว้าตัวไปจูบเธอดิ้นหนีจนหลุดเป็นอิสระเขาคุยว่าตนเองก็มีเงินพันล้านบาทเหมือนกันแต่เขาไม่มีวันให้ผู้หญิงอย่างเธอแล้วขอคำตอบเพราะพงรออยู่เธอต้องการประชดเขาจึงตอบตกลงจะแต่งงานกับพงแต่มีข้อแม้ว่าเขาต้องเป็นพยานตอนพงขอเธอแต่งงานและต้องเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวอีกด้วย